เด็ก วันนี้คุณครูของหนูไม่ได้มาคนเดียวคุณครูของหนูมีคุณครูมาเยอะเลยมาดูเด็กน้อยที่น่ารักของคุณครู นั่งลงนั่งลงเอ๊ะใครนั่งทีหลังมีคนนั่งทีหลังไหมเอ่ยไม่มีเลยเด็กๆน่ารักที่สุดเลยเด็กๆจ๋าเราเจอกันเช้าวันนี้วันอะไรเอ่ย วันพฤหัสบดีวันที่เท่าไหร่จ๊ะ ใครอ่านวันที่ของคุณครูได้บ้างวันนี้ มีเลขหนึ่งกับเลขสองวันที่เท่าไหร่จ๊ะ โอ้เยี่ยมเลยมีคนอ่านได้เยี่ยมมากค่ะคนที่อ่านไม่ได้ไม่เป็นไรพูดตามค่ะวันพฤหัสบดี ที่สิบสอง มีเลขหนึ่ง กับเลขสอง เดือนธันวาคม เอ๊ะพุทธศักราชเท่าไหร่นะเยี่ยมที่สุดเลยแบบนี้เอาหัวใจคุณครูไปเต็มๆเลยนะคะเรื่องที่เราจะมาเรียนรู้กันวันนี้นะคะเด็กๆเป็นเรื่องที่สืบเนื่องมาในหน่วยที่มีชื่อว่า เอ๊ะ ชื่อว่าอะไรนะ ไม่บอกดีกว่า ให้เด็กๆทาย ลองทายดูสิว่าตัวฉันน่าจะเป็นอะไร กินอาหารทางรากฉันไม่มีปากพูดก็ไม่ได้ หายใจได้ทางใบ ลมพัดไวเอ็นไปเอ็นมา กลุ่มนี้ทายว่า ต้นไม้กลุ่มนี้ทายว่า ต้นไม้เหมือนกันกลุ่มนี้ทายว่า ต้นไม้กลุ่มนี้ทายว่าอะไรจ๊ะ ต้นไม้เหมือนกันคนที่ตอบว่าต้นไม้เป็นคำตอบที่ถูกต้อง เยี่ยมยอดปรบมือให้ตัวเองดังๆค่ะเก่งมากเลยนะคะแต่วันนี้วันนี้นะคะหนูรู้แล้วว่าเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของต้นไม้กันต้นไม้แต่ละต้นจะมีส่วนประกอบที่แตกต่างกันไปใช่ไหมคะเด็กๆใช่บางต้นก็จะมีอะไรเนี่ย อ๋อเป็นแอปเปิลแอปเปิลได้อยู่มีอะไรด้วยเขียวๆโอ๊ยสุกแล้วหล่นเลย เขียวอะไรเขียวๆใบของมันใบไม้นั่นเองมีอะไรด้วยสวยๆจังเลย มีดอกด้วยนะคะต้นไม้บางต้นก็จะมีทั้งดอกมีทั้งผลแต่ต้นไม้บางต้นก็จะมีแต่ดอกไม่มีผลนะคะซึ่งเป็นต้นไม้ที่ให้ความสวยงามได้ด้วยให้ความร่มรื่นด้วยให้ประโยชน์ด้วยรับประทานได้ด้วยนะคะสื สืบเนื่องมาจากเรื่องนี้คุณครูมีกิจกรรมให้หนูทำวันนี้เป็นกิจกรรม สร้างสรรค์การจุ่มสี ภาพโครงร่าง ภาพโครงร่างของอะไรไม่ออกให้ดูเองอะไรเอ่ย อะไรเอ่ย ต้นไม้นั่นเองนะคะการจุ่มสีภาพโครงร่างของต้นไม้ใครเป็นคนทำคะ อ๋อเด็กๆเป็นคนทำเด็กๆอยากทำทุกคนไหมคะ ใครอยากทำนั่งตัวตรงก่อนหนูต้องฟังคุณครูอธิบายก่อนใช่ไหมคะก่อนจะทำกิจกรรมหนูต้องรู้จักอุปกรณ์ก่อนอุปกรณ์ที่คุณครูเตรียมให้หนูใช้วันนี้มีอะไรเอ่ย เป็นอะไรจ๊ะ สีนี้เรียกว่าสีอะไรเอ่ย เอาสีแดงมีสีอะไรอีกมีสีอะไรอีก เอามีสีน้ำเงินมีสีอะไรอีกจ๊ะ เอ๊ะเอาไหมเด็กๆทำอะไรมีอะไรมาด้วยเรียกว่าอะไรจ๊ะ เอาคอตตอนบาทหรือว่าก้านสำลีนั่นเองนะคะไม่เป็นไรจะเรียกได้หลายแบบเรียกแล้วหนูรู้จักเรียกและหนูเข้าใจ นะคะแต่วันนี้คุณครูให้หนูเรียกเขาว่าจานสี คุณครูจะเอาจานสีของคุณครูมาใส่สีนะคะ ใช้อะไรจุ่มจ๊ะ ใช้คอตตอนบัดจุ่มเอ๊ะจุ่มยังไงเด็กๆอยากจุ่มของตัวเองไหมคะ อยากทำหนูจะต้องตั้งใจฟังตั้งใจดูที่คุณครูสาธิตและอธิบาย นะคะเด็กๆพร้อมไหมคะ
เอาเด็กๆจ๋า อยากทำกิจกรรมหรือยังคะ อ่าอยากทำแล้วเด็กๆคุณเก่งพูดสิคะการจุ่มสี ภาพโครงร่างต้นไม้ เด็กๆสังเกตนะคะอันนี้มันมีแต่อะไรส่วนนี้เราเรียกว่าอะไรของต้นไม้ลูกอ่าเราเรียกว่าลำต้นไหนเด็กๆพูดสิคะลำต้น อ่าแล้วส่วนนี้เป็นอะไรของต้นไม้คะอ่ากิ่งแต่ต้นไม้ต้นนี้ขาดอะไรเอ่ยขาดอะไรคะลูก อ่า เดี๋ยวคุณครูจะสาธิตให้เด็กๆคนเก่งดูว่าต้นไม้ต้นนี้แหละ ต้องมีใบด้วยใช่ไหมคะ คัตเติ้ลบัดหรือว่า ก้านสำลีจุ่มลงในสีอ่ะดูคุณครูจะจุ่มที่สีเขียวก่อนแล้วเอาไปจุ่มตรงไหนนะ ตรงไหนคะตรงนี้อ่า ต่อไป อยากได้สีอะไรนะ สีแดงเหรอคะบัดแล้ว เดี๋ยว ให้มีใบเต็มต้นเลยนะ เดี๋ยวคุณครูจะแจกภาพโครงร่างต้นไม้ให้เด็กๆคนเก่งนะคะ อ่าเดี๋ยวคุณครูจะทำให้เต็มต้นเลยแล้วเด็กๆกับคุณครูเรามาแข่งกันนะคะ ดูซิว่ ของใครผลงานจะสวยที่สุดเลย
เด็กๆจ๋า หนูพร้อมหรือยังคะ
อ่า
พร้อมแล้วทุกคนมีคอตตอนบัดในมือแล้วหรือยังจ๊ะได้เลยนะคะ
หนูไปจุ่มในสีที่ลูกชอบเลย
หนูเลือกจุ่มสีที่หนูชอบได้เลย
อ่าจุ่มสี อ่าสีไหนก็ได้ลูกที่หนูชอบแล้วก็
โอเค ค่ะ จุ่มเลยจุ่มเลย
จุ่มไว้ไหนจุ่มไว้สีที่ก้านของมันเลยค่ะ
จุ่มสีเลย
อ่าจุ่มสีเลยค่ะคนเก่งอ่าจุ่มเลยจุ่มเลยค่ะเก่งมาก
น้องดาวจุ่มเลยลูก
อ่าเก่งมากค่ะ
จุ่มเลยครับ
จุ่มเลยลูกเอาชอบสีไหนหนูจุ่มสีนั้นได้เลยลูก
สีอะไรน้อง
น้องเลยใช้ได้เลย
ให้เต็มต้นเลยนะลูกนะ
ผสมหลายๆสีเลยนะคะ
แล้วเอาสีอื่นด้วยครับเอาสีอื่นด้วยลูก
เอาให้เต็มต้นเลยลูก
ลูกจับชิ้นงานของลูกไว้นะเดี๋ยวโดนพัดลมแล้วเดี๋ยวจะปลิวนะคะ
สนุกจัง
สวยครับสวยที่สุดเลยครับ
จุ่มเลยครับสนุกจัง
ไหนของน้องดูสิ
ครับ
อ่าจุ่มเลยจุ่มเลยเอาไว้เต็มต้นไปเลย
สวยจ้า
อ่าเอาไว้เต็มต้นไปเลยครับ
น้องเวลาก็ได้หลายสีแล้วเวลาเปลี่ยนสีไหมจ๊ะเอาสีอีกไหมจุ่มสีอีกจุ่มสีอีกเอาสีไหนก็ได้สีอะไรก็ได้ลูก
สี ว่าสวยมากหรือเปล่า
ดูสิจุ่มเลยครับจุ่มเลยของน้องต้นนี้เลยครับ สวยจริงๆนะคะ
จุ่มไปเลยเลยแหละจ้า
เฮ้ยอะไรคะ
อ่ะเด็กๆจ้า สีแล้วไหนของใครสวยแล้วชูมือขึ้นหน่อยลูกชูมือขึ้นหน่อยโอ้แสดงว่ายังไม่เป็นที่น่าพอใจของเด็กๆแน่ๆเลยเด็กๆอยากให้สวยกว่านี้แน่เลยใช่ไหมคะจะมาชมผลงานของเพื่อนๆกัน ชมผลงานของตัวเองด้วยชมผลงานของเพื่อนของหนูด้วย จับไว้นะจ๊ะจับไว้จับไว้ โอ้ยเด็กน้อยของคุณครูเยี่ยมเลยเลยจับแล้วชูขึ้นมาอย่าให้ชิ้นงานบังหน้าของหนูปิดหน้าของหนูนะ
ไหนดูสิ จับชิ้นงานเลยลูกจับแบบนี้ครับ
คุณครูจะได้รู้ด้วยว่าชิ้นงานชิ้นนี้เป็นของใครใช่ไหมคะ ชูสูงๆเลยชูสูงๆเลย ที่หนึ่งสองสาม
ตอนนี้นะคะเด็กๆคนเก่งนะคะได้ ทำกิจกรรมสร้างสรรค์ได้ต้นไม้
นั่งได้เลยค่ะ
โดยการจุ่มสีคนละหนึ่งภาพแล้วก็สวยงามทุกคนเลยค่ะอ่า
อ่าและหนูนั่งลงค่ะนั่งลงแล้วก็จับชิ้นงานของหนูไว้นะคะจะได้ไม่ปลิวไปไหน นะคะวันนี้หนูก็ได้ชิ้นงานคนละหนึ่งชิ้นเป็นชิ้นงานที่เกิดจากการทำอะไรคะเด็กๆกับสี ทำอะไรคะ จุ่มสีนะคะสีจุ่มจุ่มสีเหมือนกันนะคะทุกคนได้ผลงานแล้วคนละหนึ่งชิ้นมีคุณครูหลายๆท่านเลยมาชมมาดูพัฒนาการของเด็กๆมาดูความน่ารักของเด็กๆในวัยสามขวบของคุณครู เด็กน้อยในวัยสามขวบของคุณครูเก่งไหมคะ เก่งนะคะอาชูนิ้วโป้งขึ้นมาหน่อยแล้ว
อ้าวชูนิ้วโป้ง
เอามือที่ว่างแล้วก็พูดว่าหนูน่ารั หนูเก่งจริงๆ
หนูเก่งจริง
ค่ะแล้วก็หันไปหาคุณครูทุกๆท่านเลยลูกและหนูกล่าวคำว่าขอบคุณครับขอบคุณค่ะพร้อมกันนะคะ
ๆอ่าพนมมือด้วยลูกพนมมือด้วยครับ
หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะคุณครู
เยี่ยมมากเลยค่ะเยี่ยมมากเลย